กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาบาลีชั้นประโยคหกบาลีศึกษาหกด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สิบเก้าธันวาสองห้าหกเจ็ดนะครับ บาลีหน้า สองร้อยสี่สิบแปดนะครับ สองร้อยสี่สิบแปด เริ่มตั้งแต่อิธานิอาทิโตปัฏฐายะนะครับ มาติกาแห่งการเกิดจีวร มาติกาก็คือหัวข้อนะ มาติกาที่แปลว่าเหมืองมั่งหัวข้อมั่ง อุเทศมั่งนะ มาติกาแห่งการเกิดจีวรอิธานิ อาทิโตปัฏฐายะต่อไปนี้ ทรงแสดงนะแล้วขึ้นพระผู้มีพระภาคมาด้วยก็ได้นะครับพระผู้มีพระภาค เพื่อทรงแสดง เขตแห่งการได้จีวร เหตุเป็นที่ได้นะเหตุเป็นที่ได้จีวร ตามที่ตรัสไว้ ข้างต้น ต่อไปนี้ก็คือบัดนี้นะแต่ก็แปลว่าต่อไปนี้ครับ พระผู้แปลไปแล้วนะประธาน จึงทรงตรัสพระดำรัสเป็นต้นว่า อัตถิมาภิกเวมาติกา ตรัสตรงนี้เราไม่ต้องขึ้นประธานแล้วก็ได้นะเพราะเราขึ้นประธานตั้งแต่ประโยคแรกนั้นแล้วนะประโยคนี้ก็ไม่ต้องขึ้นประธานก็แปลว่าตรัสไปเลย ตรัส ว่าสีมายะอ่ามันมีอาทิตัวนี้เราขึ้นวจนังมาด้วยก็ดีตรัสพระดำรัสว่าสีมายะเทติเป็นต้นแต่ถ้าตรัสแล้วไม่มีอาทิเนี่ยเราก็ตรัสว่าไปเลยนะ นะครับ ถ้าไม่มีอาทิศัพท์ก็ตรัสว่าแต่ถ้ามีอาทิศัพท์ก็ ต้องใส่วจนังมาด้วยนะก็มาจะเป็นอย่างนี้ ไว้ตัดไว้นะโดย ในแห่งปุคราธิฐาน ทอธง สระอิแล้วก็ถอสบนะที่ที่สถานนะที่สถานเป็นเขียนแบบภาษาสันสกฤตเขียนแบบภาษาสันสกฤต ก็บรรดามาติกาแปดนี้ ถอนนะ การถวายสีมา การถวายสีมาเป็นปฐมมาติกา การถวาย ตามกติกากติกายะทานังการถวายกติตามกติกา เป็นทุติยมาติกา เปก็เปเราเขียนละนะ การถวายแก่บุคคล เป็น อัฏฐอัฏฐมมาติกา ในคำว่าสีมายะเทติเป็นต้นนั้นพึงทราบวินิจฉัยต่อไปนี้ เมื่อ ทายก ถวาย ระบุถึงสีมาอย่างนี้ว่ารูปคำเนี่ย ถวายรูปคำก็คือถวายระบุนะระบุสีมาอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าขอถวายแก่สีมา ชื่อว่า ถวายให้สีมา ในคำว่า กติกายะเทติภิกขาปัญญติยาโหติเป็นต้น ทั้งหมดก็มีนัยยะ นี้เช่นกันตรงนี้เราจะโยกอะไรเราก็ดูในโยชนานะครับว่าโยชนาท่านจะมีให้เราดูไหมว่าโยกอะไร โยกอันเนื้อความเก่านั่นแหละ ต่อไปก็เป็น เรื่องการถวายให้สีมานะ ก็จะขึ้นด้วยสีมายะเทติ ก็ในคำว่าสีมายะเทตินี้ใส่เอถะเข้ามานะครับตรงนี้ ในมาติกานิเทศ ในมาติกานิเทศ เป็นต้นว่า สีมายะเทติ ไม่บาลีไม่ตรง หรือก็เปิดข้างล่าง เป็นต้นว่าสีมายะเทติยาวติกาภิกขุถึง พาเชตพัง อ๋อนี่เลยนะ ตัวบนนี่เลยนะ ในมาติกาเป็นต้นว่าสี มายะเทติยาวติกาสีมายะเทติโอก็อ่านไปทั้งหมดเลยนี่ ในคำว่าหรือเอถาตัวนี้ เอถาตัวนี้มั้งเนี่ย จะโยกเอ่อโยกไอตัว สีมายะเทติ หรือไม่ก็อ่านสองเที่ยวนะสีมายะเทติตัวเนี้ย ก็จะอ่านสองเที่ยว ในมาติกาเป็นต้นว่าสีมายะเทติยาวติกาเปภาเชตพัง อันดับแรก พึงทราบสีมาสิบห้าประเภท อันดับแรกก็คือตาวะนะที่ว่าก่อนๆเนี่ยอันดับแรก พึงทราบ สีมาสิบห้าประเภทคือ เวทิตพานี่นะครับพอแปลตาวะเสร็จก็มาแปลที่ อิติปันนรสะสีมาเวทิตพา เราจะใส่ผู้ศึกษาด้วยก็ได้ นะผู้ศึกษาพึงทราบสีมาสิบห้าประเภทอิติคือ หนึ่งขันธสีมาสองอุปจารสีมาสามสมานะสังวาสีมาสี่อวิปวาสีมาห้าลาภสีมาหกคามสีมาเจ็ดนิคมนิคมสีมาแปดนครสีมาเก้าปันตรสีมาสิบอุทอุทกุเข อุทกุเขปสีมาชนะปทสีมารัฐสีมารัชสีมาทีปสีมาจักรวารสีมา รวมเป็นสิบห้านะ บรรดาสีมาสิบห้าประเภทนั้น ขันธสีมา ได้กล่าวไว้แล้วในเรื่องสีมาหรือเจ้าบาข้าพเจ้าก็ได้ ข้าพเจ้ากล่าวไว้แล้ว ใน สีมากถา อุปจารสีมา สำหรับวัดที่ล้อมเพื่อก็ได้ อุปจารสีมาเพื่อวิหารที่ล้อมไว้ด้วยเครื่องล้อม สำหรับวัดที่ไม่ได้ล้อม กำหนดด้วยสถานที่ กำหนดด้วยสถานที่ที่เหมาะจะล้อม อีกอย่างหนึ่ง จาก สถานที่ภิกษุประชุมกันเป็นประจำ จากโรงฉัน ที่ตั้งอยู่ท้ายวัด หรือจากวัด ที่อยู่ประจำ ภายในสองชั่วเรตุบาท อันโตนี่นะ ภายในชั่วสองเรตุบาทของชายมีกำลังปานกลาง พึงทราบ ว่าเป็นอุปจารสีมาพึงทราบว่าเป็นอุปจารสีมา ฉะนั้นคำว่าอุปจารสีมาก็คือภายใน สิบสองเรตุบาท สิบสองเรตุบาทก็คือการเอาก้อนหินก้อนดินอะไรกว้างกว้างออกไปสิบสอง สิบสองตก แห่งบุรุษปานกลางนะ ก็อุปจารสีมานั้น เมื่ออาวาสขยายออกไป ขยายออกไปวัดเทนเตสุนะก็จะขยายออกไป วัฏติเนี่ยจะขยายออกไป ด้วย ไปด้วย เมื่ออาวาสร่นเข้ามาก็แคบเข้ามาด้วย วัฏติเนี่ยขยายนะปริหายะเนี่ยล่นเข้ามาหรือแคบเข้ามา แคบเข้ามา ร่นแคบเข้ามานะ อยู่ที่อาวาสว่าอาวาสน่ะจะขยายออกไหมถ้าอาวาสขยายอุปจารสีมาก็ขยายไปด้วยถ้าอาวาส ปริหายะไม่ขยายใช่ไหม อาวาสล่นแคบเข้ามาอ๋อนี่แหละ ปริหายันเตสุเนี่ยล่นแคบเข้ามา อุปจารสีมาก็จะล่นแคบตาม แต่ในมหาปัจจรีพระอรรถกถาจารย์กล่าวไว้ว่า อุปจาร สีมานั้น เมื่อภิกษุทั้งหลาย เพิ่มขยายออกไป เนื่องด้วยลาภก็จะ ก็จะขยายตาม เนื่องด้วยลาภก็จะขยายไปตามนะมีวัฏติด้วยเอ๊ะทำไมเขาไม่ได้เป็น อุปจารสีมานั้น เมื่อภิกษุเพิ่มขยายก็ขยายออกไปเนื่องด้วยลาภอ เนื่องด้วยลาภตรงนี้ ถ้าภิกษุนั่ง เต็มพื้นที่หนึ่งร้อยโยชน์ ก็แปลรวบนะเนื้อความเนี่ยลองดูดีๆนะครับ เต็มหนึ่งร้อยโยชน์ ติดเนื่องเป็นหมู่เดียวกันกับภิกษุที่ประชุมในวัด แม้พื้นที่ตั้งหนึ่งร้อยโยชน์ ก็เป็นอุปจารสีมาเหมือนกันตรงนี้นะ ลาภทั่วถึงภิกษุทุกรูป ลาโพนะครับลงณปัจจัยหรือเป็นโอโอหรือเป็นปุงลิงนะ แม้สมานสังวาส แม้สมานสังวาสสีมากับอวิปวาสสีมาทั้งสอง ก็มีใน ดังได้กล่าวไว้แล้ว ที่ชื่อว่าลาภสีมา ชื่อว่าลาภสีมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิได้ทรงบัญญัติไว้เลย พระธรรมสังคหกาจารย์เถระ พระธรรมสังคหเถระ สังคหกเถระก็ไม่ได้ตั้งไว้ แต่ พระราชาและราชมหาอมาตย์ได้สร้างวัดแล้ว กำหนดพื้นที่โดยรอบหนึ่งคาวุตบ้าง ครึ่งโยชน์บ้าง ครึ่ง โยชน์บ้างหนึ่งโยชน์บ้าง ปักเสาจารึกชื่อ ว่านี้คือลาภสีมาของวัด ของเรา แล้วปักนิกคำว่าขุดเนี่ยคือปักนะ แล้วปักแดนว่า นี่ถ้าเป็นตินี่ก็แปลสีมังก็แดนนะ แล้วปักแดนว่า สิ่งที่เกิดในระหว่างนี้ สิ่งที่เกิดในระหว่างนี้ เราขอถวายวัดทั้งหมด สิ่งใดเกิดในที่นี้พวกเราถวายสิ่งนั้นทั้งหมดแก่วิหารของเรา สีมังเนี่ยแปลว่าเขตแดนนะเราจะแปลออกว่าเขตแดนก็ได้สีมาก็ได้ นี้ชื่อว่าราลาภสีมา แม่อามสีมานะนิคมสีมานครสีมาอัพพันตระสีมาและ อุ อุอุทะอุเขปสีมาก็ได้กล่าวไว้แล้วเช่นกัน ตรงนี้เราละอนาภิกตาได้นะเพราะว่าเราแปลมาแล้วตั้งแต่ ประโยคแรกๆนะครับ ที่ชื่อว่าชนบทสีมาได้แก่ หลายๆชนบทที่ตั้งอยู่ภายในแคว้นกาสีและโกศล บรรดาชนบทเหล่านั้น ที่ชื่อว่าชนะปัทสีมาก็ได้แก่แดนกำหนดของชนบทแต่ละแห่ง ที่ชื่อว่ารัฐสีมา ได้แก่แดนกำหนดของแคว้นกาสีและโกศลเป็นต้น ที่ชื่อว่ารัชสีมา รัชสีมา รัฐสีมาอ๋อเมื่อกี้รัฐสีมา ที่ชื่อว่ารัฐสีมาได้แก่ แดนกำหนดของแคว้นกาสีและโกศลเป็นต้นที่ชื่อว่า รัชสีมา ได้แก่ สถานที่ แผ่ พระราชอำนาจไปของพระราชา ของพระราชาแต่ละพระองค์ อย่างนี้คือ พระอภลิโภคะ โจรโภคะ เกรัตถโภคะ ที่ชื่อว่าทีปสีมา ได้แก่เกาะใหญ่และเกาะเล็ก ที่กำหนดด้วยเขตทะเล ที่ชื่อว่า จักรวาลสีมา ได้แก่แดนที่กำหนดด้วยภูเขาจักรวาลเท่านั้น ใส่แดนมาแดนก็คือสีมานั่นแหละ บรรดาสีมาเหล่านี้ เมื่อทายก อุเตเนี่ยนะ เห็น พระสงฆ์ ประชุมกันในขันธสีมา ด้วยกรรมบางอย่างอย่างนั้นแล้ว จึงกล่าวว่า ขอถวายสงฆ์ในสีมานี้เท่านั้น ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวาย แก่สงฆ์ในสีมานี้เท่านั้น ภิกษุที่อยู่ภายในขันธสีมาพึงแบ่งปันกัน เพราะจีวรนั้น เพราะว่าจีวรนั้น ย่อมถึงแก่ภิกษุเหล่านั้นเท่านั้นณปุนาติย่อมไม่ถึง แก่ภิกษุ เหล่าอื่น แม้ที่อยู่ ในสีมันตริกหรืออุปจารสีมา แต่ถึงภิกษุที่อยู่บนต้นไม้ หรือภูเขาที่ขึ้นในขันธสีมา หรือภิกษุที่อยู่กลางแผ่นดินใต้ ขันธสีมาแท้ ขอดูอีกทีนะบางทีเขาก็แปลล่มเยอะนะหาประโยคไม่เจอ แม้ ภิกษุไม่ถึงภิกษุอื่น ไม่ถึงภิกษุอื่นๆ ตรงนี้นะ ที่อยู่ในที่นั้นแต่ ถึงภิกษุที่อยู่บนต้นไม้ แต่เมื่อ แต่แต่แต่ แต่ถึง ปณะนี่แปลว่าแต่นะ แต่ เพื่อ แปลทีหลังได้ไหม ปาปุนาติก่อนนะ ภิกษุอยู่กลางแต่ถึง อ๋อแต่ถึงนี่หมายความว่าอันนี้มันถึงนะ ไอ เหมือนประโยคจีวรนะ นะครับแต่จีวรนั้น ตั้งตัวเนี้ยนะ แต่หิแต่ว่าจีวรนั้นย่อมถึง แก่ภิกษุ ที่อยู่ ที่อยู่ ที่ตานังเนี่ยนะแก่พวกภิกษุที่อยู่ในสีมันตริก ที่อยู่บนต้นไม้ อ๋ออยู่ข้างล่างนะ จีวรนั้นปาพุนาติย่อมถึง ทิตัสสะแก่ภิกษุ ที่อยู่บนต้นไม้หรือบนภูเขา ที่ ขึ้น ในขันธสีมาที่งอกขึ้น หรือแก่ ภิกษุที่อยู่กลางแผ่นดินใต้ โอเค อันหนึ่งภิกษุที่ทายกถวายว่า ตรงนี้น่าจะหมายถึงว่า ภิกษุที่เป็นชฏีวิพัฒนะแต่ก็ไปเอาความนะ อันนี้ก็จะแปลว่ายอมถึงแก่ภิกษุนั้นนะ ภิกษุที่ อันหนึ่ง จีวรที่ทายกถวายว่า ทินนางตัวเนี้ยนะยกจีวรังมา อันหนึ่งจีวรที่ทายกถวายว่า ข้าพเจ้าถวาย แก่สงฆ์ในอุปจารสีมานี้ ก็ย่อมถึง แม้แก่ภิกษุที่อยู่ในขันธสีมา และสีมันตริก แต่จีวรที่ทายกถวายว่า อันนี้ก็คล้ายๆกัน ข้าพเจ้าถวายใน ข้าถวายให้ สมาณสังวาสสีมา ถวายเพื่อแหละ จีวรนั้นจะไม่ถึงแก่ภิกษุที่อยู่ในขันธสีมาและสีมันตริก นี่ที่นั่งไม่กโยกจีวรมาเหมือนเดิมนะ จีวรที่ทายกถวาย ในอวิปปวาสีมาและลาภสีมา ย่อมถึง แก่ภิกษุที่อยู่ภายในสีมาเหล่านั้น อ่ะหนึ่ง จีวรที่ทายกถวายในคามสีมาเป็นต้น ย่อมถึงแก่ภิกษุ ที่อยู่ในพัทธสีมา ภายในสีมาเหล่านั้น จีวรที่ถวาย ในอภันตระสีมาและอุอุ อุทะกุกะอุทะกุกะ เขปะสีมา ย่อมถึงแก่ภิกษุที่อยู่ภายในสีมาเหล่านั้นเท่านั้นเราใส่ทั้งหลายมาด้วยนะ ให้ความมันเนื้อความมันเต็มนะครับ อันนี้เขาแปลมาก็จะละไว้นะก็ไม่ค่อยออกทั้งหลาย ในชนบทสีมา รัชสีมาทีปสีมาและจักรวาลสีมามีวินิจฉัยดังนี้ มีวินิจฉัยเช่นที่กล่าวไว้แล้วในคามสีมาเป็นต้น นั่นเอง ก็ถ้าทายกอยู่ในชมพูทวีปกล่าวว่า ข้าพเจ้าถวาย แก่สงฆ์ ในตามะพะปันนิทวีป ภิกษุแม้รูปหนึ่ง ไปจากคามะ ตามะพะปันนิทวีป นั่นแหละจะรับส่วนแบ่ง จะ รับส่วนย่อมได้ก็ได้ย่อมได้เพื่ออันรับ ส่วนแบ่งแทนภิกษุที่ชอบพอกัน อ่าใช่ป่ะเนี่ยถ้าภิกษุที่ชอบพอกันรูปหนึ่ง ภิกษุแม้รูปหนึ่งไปจาก ตามะพะปันนิกทวีปก็รับแทนภิกษุทุกรูปได้อ๋อตัวนี้สักพังนี่สเจปินะ แม้ถ้าภิกษุที่ชอบพอกัน สภาคภิกขุรูปหนึ่ง ในชมพูทวีปนั้นนั่นแหละ จะ รับ ส่วน แบ่งแทนภิกษุที่ชอบพอกัน ก็ไม่ต้องห้ามเธอณวาเรตโพ ในการถวายของทายก ที่ถวายของระบุถึงสีมา ระบุก็คือรูปคำเนี่ยนะ รูปคำสีมาก็คือระบุสีมา พึงทราบวินิจฉัยอย่างนี้ก่อน ก็ทายก น่าจะมียะมิตะนะ ผู้ไม่เข้าใจที่จะพูดว่าณชานาตินะที่จะพูดว่า ในสีมาโน้นอสุกสีมายัง รู้แต่เพียง คำว่า สีมาอย่างเดียวเท่านั้นเกี่ยวว่าหลังในแปลว่าอย่างเดียว เท่านั้น มาวัดกล่าวว่า ข้าพเจ้าถวาย ให้สีมาถวายเพื่อสีมาถวายแก่สีมานะ หรือพนตินะ กล่าวว่า ข้าพเจ้าถวาย แก่สงฆ์ที่อยู่ในสีมา พึงถามเขาว่า นี่นะ สีมามีหลายประเภท นี่นะ สีมามีหลายประเภท ท่านพูดหมายถึงสีมาไหน ถ้าเขากล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่รู้จักว่า สีมาชนิดโน้น สงฆ์ที่อยู่ในสีมา แบ่งกันถือเอาเถิด แบ่งกันถือเอาเถิด ถามว่า สงฆ์ในสีมาไหนพึงแบ่งกัน ตรงนี้เป็นคำถามเลยนะ ตอบว่าในว่า อีละเนาะ ได้ยินมาว่าพระมหา สีวะพระมหาสีวะเถระ กล่าวแก้ว่า สงฆ์ที่อยู่ในอวิปวาสสีมาแบ่งกันตรงนี้นะประโยคย่อนะครับ ย่อมาจากประโยคบนเราต้องแต่งเนื้อความมาให้ครบนะ ตะโตลำดับนั้น พวกภิกษุกล่าวกับท่านว่า ชื่อว่าอวิปวาสสีมา มีระยะสามโยชน์ เมื่อเป็นเช่นนี้ ภิกษุที่อยู่ในระยะสามโยชน์จะรับราบได้ ภิกษุอยู่ในระยะสามโยชน์บำเพ็ญ บำเพ็ญอาคันตุกวัตรแล้วจึงจะมาจึงจะเข้าไปอาราม ภิกษุที่เตรียมจะออกเดินทางคมิโกนะ ไปได้สามโยชน์จึงบอกมอบเสนาสนะ นิสัยของผู้ปฏิบัตินิสัย จะระงับขณะผ่านระยะสามโยชน์ไปแล้ว ภิกษุที่อยู่ปริวาสร่วงระยะสามโยชน์ ปริวาปริวาสิกะนะ ไปแล้วจึงจะรับอรุณ ภิกษุณีอยู่ระยะสามโยชน์ จะบอกเล่าการเข้าอาราม จะบอกเล่าการเข้าอารามทีนี้ข้างหลังมีตัสมาก็ต้องมียสมาตรงนี้นะเพราะกิจทุกอย่างนี้ กิจทั้งหมดเนี่ยนะ ควรทำเมื่อเนื่องด้วยแดนกำหนดควรทำเนื่องด้วยแดนกำหนด อุปจารสีมาเท่านั้นแดนกำหนดอุปจารสีมาเท่านั้น ฉะนั้น สงฆ์ที่อยู่ในอุปจารสีมาเท่านั้นพึงแบ่งกัน การถวายตามกติกา บทว่ากติกายะได้แก่กติกามีรายได้เสมอกัน เพราะเหตุนั้นนั่นแหละพระผู้มีพระเจ้าจึงตรัสว่า หลายอาวาสมีรายได้เสมอกัน ในหลายอาวาสมีรายได้เสมอกันนั้น ควรตั้งกติกาอย่างนี้ว่าภิกษุที่ประชุมกันในวัดแห่งหนึ่ง ระบุชื่อวัดที่ตนต้องการจะสงเคราะห์ ปรารถนาทำให้มีรายได้เสมอกัน พูดถึงสาเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งว่า วัดชื่อโน้นเป็นวัดเก่าแก่ เป็นวัดที่พระพุทธเจ้าเคยประทับ หรือเป็นวัดมีรายได้น้อย อัปปะราอัปปะราโพนะ แล้ว พึงสวดประกาศสามครั้งว่า ติขตงสาเวตพังนะพึงสวด สามครั้งว่าการ ทำวัดนั้นกับวัดแม้นี้ ให้มีรายได้อย่างเดียวกัน สงฆ์ย่อมพอใจ หรือย่อมย่อมพอใจแก่สงฆ์ ย่อมพอใจแก่สงฆ์โอกาตุงเป็นประธานนั้นเนี่ยลุจตินี่เป็นกริยาคุม การแล้วก็ กาตุงตุงเป็นประธาน ย่อมพอใจแก่สงฆ์ หรือจะรุจตินี่มันจะเป็นนามกิจรุจติ แต่สั้นๆแบบนี้นะ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ตาวตานะ เอตาวตา ภิกษุแม้นั่งอยู่ในวัดนั้น ก็เหมือนนั่งอยู่วัดนี้ สงฆ์แม้วัดนั้นก็ควรทำอย่างนั้นเช่นกัน ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ภิกษุแม้นั่งอยู่ในวัดนี้ก็เหมือนนั่งอยู่ในวัดนั้น เมื่อแบ่งรายได้กันในวัดหนึ่ง ภิกษุที่อยู่อีกวัดหนึ่งก็ควรได้รับส่วนแบ่งด้วย ควรทำแม้หลายๆอาวาส ให้มีรายได้อย่างเดียวกันกับวัดอีกวัดหนึ่งด้วยอาการอย่างนี้ โอเคประมาณนี้นะครับ ถึงข้อนี้นะภิกขาปัญญติยา ขออนุโมทนาคุณอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ